นี่คือสารตัวหนึ่งที่อยู่ในพริกนะนี่คือน้ำตาลและนี่คืออะมิโนมันโดนความร้อนเมื่อไหร่ทำให้มีกลิ่นและความอร่อยเหมือนเค้กเหมือนสายไหมและนี่ก็คือผลวิจัยออกมาแล้วนะตกลงแล้วเรามีอยู่สองวิธี
อาจารย์ฟูจิคะ
ครับผม
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ญี่ปุ่นฮิตพริกกันอยู่เหรอคะ
ใช่เลยรู้ไหมว่าในพริกเนี่ยมันมีสารทำให้รสชาติเข้มข้นมากขึ้นแล้วเมื่อเข้มข้นมากขึ้นทำให้คนกินเค็มน้อยลงเป็นยาชนิดหนึ่งเลยนะนี่เห็นภาพนี้ไหมนี่คือเอาสารตัวหนึ่งอ่ะให้เด็กกินแล้วเด็กว่าเลิกไม่ได้บอกอร่อยมากขึ้นแล้วก็คือมันมีการเทสนะนี่เคยเห็นตัวนี้ไหมนี่คือสารตัวหนึ่งที่อยู่ในพริกนะแล้วบอกว่าเนี่ยยิ่งกินยิ่งอร่อยเอามาใส่ไอศครีมแล้วเอามาใส่ในข้าวผัดใส่ได้แล้วทำให้รสชาติเข้มข้นมากกว่าเดิมอ่ะ
อื
เออมาดูนี่แล้วเนี่ยมีการทดลองนะเอามาให้เด็กผู้ใหญ่ได้ลองชิมดูวางไว้บนโต๊ะแบบเนี้ยเนี่ยผู้ใหญ่บอกว่าอะไรกลิ่นหอมมากเลยนี่มาให้นักวิจัยคนนี้เป็นนักดมกลิ่นธรรมชาติแยกกลิ่นเลยนะเนี่ยมาดมไอ้กลิ่นตัวเนี้ยปรากฏว่ามีกลิ่นสามกลิ่นอยู่นี้เลยอ่ะนี่คือกลิ่นสายไหมกลิ่นเค้กกลิ่นถั่วหวานอ่ะนี่ในที่สุดนะเขาก็เอาพริกมากินเลยรู้ไหมว่าไอ้ตรงที่เผ็ดเนี่ยนะมันอยู่ในเม็ดของมันส่วนข้างๆเนี่ยมันคือส่วนที่หวานรู้เปล่าเนี่ยเวลาถ่ายแสงเนี่ยจะรู้เลยว่าสีเขียวๆเนี่ยก็คือส่วนที่เป็นความเผ็ดเห็นไหมไอ้ตรงสีฟ้าๆเนี่ยนะตรงเปลือกเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ทำให้หวาน
ม แล้วตกลงความกลมกล่อมของพริกอะค่ะอาจารย์มาจากไหนคะ
นี่คือนักวิจัยหลายคนแล้วก็มาให้นักปรุงอาหารนักแต่งอาหารมาระดับประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาแต่งนะครับเขาชื่อว่าคุณโอกาโมโตะเขามาทำหลายอย่างเลยดูนะฮะรู้จักค็อกเทลไหมรู้จัก salty dog ไหมไอ้ salty dog เนี่ยนะแก้วเนี่ยข้างบนเนี่ยจะมีขอบขอบเนี่ยจะเอาเกลือมาโรยเนี่ยอันนี้เอาพริกมาโรยนะมีความกลมกล่อมมากขึ้นปรากฏว่าความอร่อยของพริกเนี่ยนะมันจะมีตัวนี้นี่คือน้ำตาลและนี่คืออะมิโนมันโดนความร้อนเมื่อไหร่เนี่ยอะมิโนกับน้ำตาลจะมาผสมกันแล้วเมื่อมาผสมแล้วจะทำให้ความอร่อยมันมากขึ้นแล้วจะทำให้มีกลิ่นและความอร่อยเหมือนเค้กเหมือนสายไหมแล้วก็เหมือนกับพวกถั่ว nutty เลยอ่ะและนี่ก็คือผลวิจัยออกมาแล้วนะนี่คือถ้าโดนความร้อนพริกเนี่ยมันจะมีความกลมกล่อมเนี่ยนี่คือรูปสายไหมแล้วก็นี่คือรูปเค้กแล้วก็นี่คือรูป nutty ก็คือถั่วเลยนะมันทำให้รสชาติเพิ่มขึ้น
โหวิจัยขนาดนั้นเลยเหรอคะอาจารย์
ใช่ครับเขาวิจัยขนาดนั้นทำอะไรก็ทำจริงจังจนรู้มากกว่าที่เรารู้กันน่ะในพริกมันมีสารที่ทำให้เราอร่อยมากขึ้นใส่ไอศครีมก็อร่อยมากขึ้นใส่ในกับข้าวก็อร่อยมากขึ้นวิธีการทำน้ำจิ้มที่ทำให้อร่อยมากขึ้นให้กลมกล่อมมากขึ้นโดยมีความเผ็ดน้อยลงคือการแดนนี่ครับเห็นไหมคืออะไรนี่คือพริกป่นผสมกับน้ำมันถ้าเป็นไม่ได้ให้ใช้น้ำมันข้าวหรือน้ำมันแคโนล่าโอเควิธีการคืออย่างนี้วิธีที่หนึ่งนะก็คือเอาพริกป่นมาโรยที่กระทะแล้วก็เอามาผัดใช้ความร้อนน่ะแหละให้มันเป็นสีมันเข้มขึ้นมาแบบนี้เมื่อสีเข้มขึ้นมาแบบนี้แล้วก็เทเข้าไปในนี้มาผสมกับน้ำมันแคโนล่าหรือน้ำมันข้าวแค่นี้เองแล้วก็เอามาใส่ไว้ในตู้เย็นปล่อยไว้หนึ่งคืนก็คือจบเลยแล้วไม่พออีกวิธีหนึ่งวิธีที่สองนะครับนักวิทยาศาสตร์ช่วยคิดไว้แล้วคุณลองมาทำดูนะครับวิธีที่สองคือก่อนอื่นเอาพริกป่นมาใส่น้ำแล้วก็คนให้เข้ากันจากนั้นนะครับเราก็เอาน้ำมันแคโนล่าหรือน้ำมันข้าวเนี่ยนะฮะมาต้มใช้ความร้อนประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาครับ
แล้วถ้าไม่มีที่วัดอุณหภูมิทำยังไงคะอาจารย์
ดีมากครับคำถามก็คือการนะฮะเอาตะเกียบเนี่ยนะฮะจิ้มเข้าไปใน น้ำเมื่อตะเกียบจิ้มเข้าไปมันมีฟองขึ้นนิดๆหน่อยๆเนี่ยนั่นหมายถึงว่ามันเริ่มอยู่ในอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยหกสิบองศาแล้วครับแล้วเป็นไงครับพอเริ่มหนึ่งร้อยหกสิบองศานะฮะนี่ครับเอามาเทใส่ลงในพริกป่นที่เตรียมไว้นะครับมันก็จะทำให้มีกลิ่นกลมกล่อมมากกว่า
สรุปการเพิ่มความร้อนในพริกจะทำให้กลิ่นหอมเพิ่มขึ้นเพิ่มรสชาติในกับข้าวให้ชัดเจนขึ้น
ตกลงแล้วเรามีอยู่สองวิธีถ้าคุณต้องการแบบไหนก็ลองทำดูนะครับลองทำดูแล้วมันเป็นประโยชน์ก็ลองฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆดูและถ้าใครทำได้แล้วเอามากินแล้วมันมีความกลมกล่อมมากขึ้นจริงๆลองแชร์หรือมาคอมเมนต์ให้กับผมหน่อยจะได้เป็นประโยชน์ต่อทุกคนเลยครับยังไม่พอนะครับยังมีการเจาะเกี่ยวกับเรื่องพริกนี้อีกคนที่มีความดันสูงเขาชอบกินของรสชาติจัดๆใช่ไหมถ้าให้กินจืดเขากินไม่ลงครับก็เลยมีการทดลองจริงๆครับว่าพริกเอามาทำแล้วทำให้คนเนี่ยอยากกินรสจัดน้อยลงและมีรสชาติพอๆกับการที่มีรสจัดแต่เอาวิธีการแบบนี้มาทำนั่นคือแบบไหนก็ติดตามดูให้ดีนะครับและเพื่อนๆถ้าเป็นประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับคอยติดตามวิดีโออีกตอนนึงครับเกี่ยวกับเรื่องพริกที่ช่วยทำให้เรากินรสชาติจัดๆน้อยลงได้